สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าจะมาผัดวุ้นเส้นค่ะ ป้าใช้วุ้นเส้นเล็ก2ห่อค่ะ เป็นเส้นแห้งค่ะ ประมาณ2ขีดนะคะ แล้วป้าก็จะแช่น้ำแล้วก็ตัดเรียบร้อยแล้วค่ะ ผัดวุ้นเส้นทำง่ายมากเลยนะคะ เครื่องปรุงค่ะ มีไข่ มะเขือเทศลูกเล็กลูกใหญ่ก็ได้หมดนะคะ แล้วก็มีกระเทียมสับค่ะ กะหล่ำปลีค่ะ ต้นหอมขึ้นช่ายค่ะ แครอทใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะคะ ป้าแค่เพิ่มความสวยงาม มีน้ำตาลนะคะ ครึ่งช้อน รสดีค่ะ ซอสฝาเขียวค่ะ แล้วก็ซอสหอยค่ะ แล้วก็น้ำมันพืชนะคะ เครื่องปรุงไม่เยอะเลยค่ะ ใส่น้ำมันนิดหน่อยนะคะ พอกระทะร้อนป้าก็จะใส่ไข่ลงไปผัดค่ะ ผัดให้พอสุกนะคะ แล้วป้าก็จะเอามาขึ้นมาพักไว้ค่ะ ตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ แล้วก็ใส่กระเทียมค่ะ ผัดให้หอมเลยนะคะ หอมสักหน่อยแล้วก็ใส่กะหล่ำลงไปผัดเลยนะคะ ผัดให้พอยุบค่ะ ผัดมาสักหน่อยป้าก็จะปรุงรสเลยนะคะ ซอสฝาเขียวค่ะ ซอสหอยค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ ครึ่งช้อนนะคะ แล้วก็รสดีค่ะ ป้าจะเติมซีอิ๊วดำลงไปนิดนึงนะคะ ถ้ารู้สึกว่าแห้งก็เติมน้ำได้นะคะ หอมมากเลย ป้าก็จะใส่มะเขือเทศค่ะ หอม ป้าจะเติมน้ำนิดนึงค่ะ เติมไข่ลงไปเลยนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ โอ้ยหอม อร่อยมากเลยค่ะ ป้าจะปิดแก๊สเลยนะคะ ชิมดูแล้วก็ปรุงรสตามใจชอบเลยนะคะ ป้าจะใส่พริกไทยค่ะนิดนึง ถ้าเราทำให้เด็กๆทานเราก็ไม่ต้องใส่พริกไทยแล้วก็ไม่ต้องใส่ผักเยอะนะคะ อร่อยมากเลยนะคะ ลองทำดูนะคะ ทำไม่ยากเลยค่ะ ผักชีค่ะ อร่อยมากๆเลยค่ะ ทำง่ายแต่อร่อยมาก <laughs> ขอขอบคุณที่เขามาเป็นกำลังใจให้เด้อค่ะ